ไม่ ที่แท้ฝันไปแล้วเนี่ย
รูฟาส
ดูท่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ
รูฟาส นี่คืออนาคตของแก รูฟาส แกจะตายก่อนเจอกับข้า
โอ้ ขอบคุณพระเจ้าคุณยังไม่ตายอ่ะ
มันมาอีกแล้วมาทินดา มันมาอีกแล้ว
ใครกันเหรอ
ก็ไอปีศาจระยำที่มันฆ่าโดโรธีนะสิ
ดรากูนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ มันมาเตือนบางสิ่งบางอย่างกับฉัน และสิ่งนั้นก็คือความพ่ายแพ้ที่ฉันต้องเผชิญในอนาคต
คุณจะพ่ายแพ้ต่อจอมปีศาจนั่นเหรอ
บางทีการที่เธอให้ฉันกินผักและผลไม้เนี่ย คงเป็นทางออกที่ดีก็เป็นได้ ว่าแต่ตอนเนี้ยเราอยู่ที่ไหนกัน
ในห้วงมิติที่พวกมันสร้างขึ้น พวกมันพยายามจับเราอย่างที่มันทำกับพวกนั้น แต่ฉันใช้กระแสจิตรบกวนคลื่นพลังงานของพวกมัน ฉันจึงหนีออกมาได้ ตอนนี้ฉันได้ช่วยคนอื่นๆไว้เรียบร้อยแล้ว และเจอราร์ดก็พาพวกเขาหนีไปยังที่ปลอดภัย สาเหตุที่มันลักพาตัวคนพวกนั้น ก็เพื่อเป็นตัวอย่างในการแฝงตัวปะปนกับพวกมนุษย์ และตอนเนี้ยหนึ่งในนั้นมันก็ปลอมตัวเป็น
อ้อโชคดีจริงๆที่คุณไม่เป็นอะไรรูฟัส
คุณบอกกับผมว่าสารวัตรชอบกินไก่ทอดอย่างนั้นนะ
ใช่ ก็อย่างที่ผมบอกคุณไปไง
ผิดละสารวัตรแกเกลียดไก่ทอดมาตั้งแต่ตอนที่แกอายุสามขวบจนถึงทุกวันนี้ บอกมาดีกว่าว่าแกเป็นใคร
<laughs> โดนจับได้ซะแล้ว แผนอพยพของเราคงไม่ผิดพลาด หากเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่สร้างความปั่นป่วนช่องทางระหว่างมิติของเรา ตอนนี้เราคงปล่อยพวกคุณไม่ได้แล้ว
ยิงเลย ลูฟัส
เธอว่าไงนะ
ยิงเลยเชื่อฉันสิ
เปล่าประโยชน์ สิ่งนั้นทำอะไรเราไม่ได้ คุณก็รู้ เป็นไปไม่ได้ นี่มันอะไรกัน
ฉันสัมผัสได้ว่าเทคโนโลยีของพวกคุณควบคุมโดยใช้พลังจิต มันไม่ยากที่ฉันจะใช้เวทมนต์ปั่นป่วนระบบนั้นตอนที่พวกคุณจะลักพาตัวพวกเราอะ
เวท มนต์
มันคือสิ่งที่ตอนนี้โลกของฉันได้ลืมเลือนไปแล้ว
ห้วงมิติที่เอเลี่ยนสร้างไว้หายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้น ชาวบ้านที่ถูกลักพาตัวก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครจำเรื่องราวที่ตนถูกลักพาตัวได้เลย ทุกคนปลอดภัยดี คดีนี้ทำให้ผมเรียนรู้ว่าเรื่องเล็กๆแค่การดูแลสุขภาพยังทำไม่ได้ เรื่องที่ใหญ่กว่านี้คงไม่ต้องพูดถึง อย่าให้มันสายเกินไปจนกว่าถึงวันนั้น ผมจะมีชีวิตต่อไป